พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น ครั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่2ในเทศกาลปาสกา ความหมายที่สำคัญของปาสกาคือการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงต้องเสด็จมาประจักษ์ให้กับบรรดาศิษย์ได้เห็นหลายครั้ง เพื่อพวกเขาจะได้เข้าใจและเชื่อ เพราะผู้ที่เชื่อก็จะได้รับความรอดที่เปรียบได้กับการได้เกิดใหม่ แต่เขาจะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์เหมือนที่พระเยซูเจ้าได้รับหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถรักษาความเชื่อนี้ไว้จนถึงเวลาสุดท้ายในโลกนี้ของเขาหรือไม่ เหมือนที่พระเยซูเจ้าทรงนอบน้อมเชื่อฟังต่อพระบิดาจนถึงเวลาสุดท้ายของพระองค์ ดังที่พระองค์ทรงตรัสว่าจบบริบูรณ์แล้ว เมื่อความเชื่อนำสู่ความรอดและการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า ก็ทรงเป็นเพราะต้องการให้ศิษย์ทุกคนได้รอด รวมทั้งมนุษย์ทั้งหลายได้รอดด้วย พระองค์ได้ทรงต้องการให้บรรดาศิษย์ได้เข้าใจในความจริงของการกลับคืนชีพนี้ก่อน ด้วยการเสด็จกลับมาพบพวกเขา เพื่อยืนยันถึงการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ เพราะแม้ว่าบรรดาศิษย์จะได้อยู่กับพระองค์มาตลอด3 ปี แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถรอดได้ เพราะยังไม่ได้มีความเชื่อ ตราบจนพระองค์ได้ประจักษ์มาให้เห็น ดังเรื่องราวในพระวรสารวันนี้ นักบุญยอห์นทำให้เราได้เห็นชัดขึ้นว่า พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพโดยเน้นที่การปรากฏกายของพระองค์ เมื่อทรงได้รับพระสิริรุ่งโรจน์จากพระบิดาเจ้าแล้ว พระองค์ทรงแสดงหลักฐานต่างๆที่อยู่บนพระวรากายของพระองค์ เพื่อทำให้เห็นว่าพระองค์ผู้นี้คือบุคคลเดียวกันกับพระเยซูเจ้าที่ทรงถูกตรึงกางเขนและสิ้นพระชนม์ เพื่อพวกเขาจะได้เชื่อ และประกาศความเชื่อของตนแก่ผู้อื่น การประจักษ์มาของพระองค์ในครั้งนี้ ยังเป็นไปเพื่อมอบภารกิจนี้ให้กับพวกเขาด้วย พระองค์มอบหมายให้พระศาสนาจักรต้องทำหน้าที่ธรรมทูต พระองค์ทรงกำชับให้ทำพันธกิจให้สำเร็จ โดยเน้นให้พวกเขาได้แยกกันไปทั่วโลก เพื่อประกาศถึงกิจการต่างๆที่พวกเขาได้เห็น เพราะพันธกิจนี้เป็นสิ่งเดียวกันกับที่พระองค์ทรงรับมาจากพระบิดา และพระองค์ก็ทรงเป่าลมแก่พวกเขา เพื่อแบ่งปันพลังของพระองค์แก่พวกเขา ให้พวกเขาสามารถทำกิจการที่พระองค์มอบให้ได้ เมื่อพวกเขาทำตาม จึงได้เห็นผลจากการประกาศความเชื่อนี้ในหนังสือกิจการอัครสาวก พระศาสนาจักรสมัยแรกมีเครื่องหมายอัศจรรย์เกิดขึ้น เหมือนเมื่อครั้งที่พระเยซูเจ้าทรงรักษาบรรดาคนป่วย พระศาสนาจักรถูกกล่าวว่าเป็นศาสนาจักรของผู้กลับคืนชีพ ที่หมายถึงผู้มีความเชื่อทั้งหลาย ซึ่งผู้มีความเชื่อได้ยืนยันขันแข็งถึงเรื่องพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพ กลับมาที่เหตุการณ์ในวันที่พระเยซูเจ้าทรงไปจักมา เพราะในวันนั้นโทมัสซึ่งเป็นอัครสาวกคนหนึ่งไม่ได้อยู่ในขณะนั้นด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นเขาจึงไม่เชื่อ ดังนั้นในอีก8วันต่อมาขณะที่บรรดาสาวกอยู่ในห้องเล็กๆที่ประตูปิดอยู่ พระเยซูเจ้าทรงเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง และเรียกให้โทมัสมาพิสูจน์ความจริงที่พระวรกายของพระองค์ แต่โทมัสได้เชื่อโดยไม่พิสูจน์ เขาเชื่อเพราะได้เห็นพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสให้รู้ว่า ผู้ที่เชื่อแม้ไม่ได้เห็น ก็จะยิ่งเป็นสุข ดังคริสตชนอย่างพวกเราที่ได้เชื่อ เราจึงต้องเตือนตัวเองถึงความเชื่อที่เรามี อย่าให้วันเวลาแห่งความสุขของเราต้องมาถึงช้าไป เหมือนอย่างที่โทมัสต้องมีความสุขช้ากว่าคนอื่น8วัน การเรียกโทมัสยังเป็นการยืนยันถึงการที่พระองค์ทรงกลับคืนชีพอย่างแท้จริง และพิสูจน์ถึงข้อเท็จจริงว่า พระเยซูเจ้าที่สาวกติดตามเป็นพระเยซูเจ้าองค์เดียวกันตลอดไป พระศาสนาจักรจึงต้องระลึกถึงพระองค์ ต้องประกาศถึงเรื่องของพระองค์ และระลึกถึงการประทับอยู่ของพระองค์ ภารกิจสำคัญนี้ต้องทำตลอดไปไม่ว่าจะในรูปแบบใด ดังที่พระองค์มอบหมายให้นักบุญยอห์นต้องเขียนถึงพระศาสนาจักรทั้ง7ในหนังสือนิวรณ์ตามนิมิตของท่าน ในนิมิตมีคันประทีปที่มีบุรุษผู้หนึ่งคล้ายบุตรแห่งมนุษย์อยู่ตรงกลาง หมายถึงพระศาสนาจักรที่มีพระคริสต์เจ้าผู้ทรงความรุ่งโรจน์ พระองค์ทรงรับเอาเนื้อหนังและมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เพื่อให้กำลังใจเราและช่วยให้เราได้ชัยชนะ พระองค์ทรงพระชนชีพและเราก็มีส่วนร่วมด้วย พระองค์ทรงดำรงอยู่ตลอดไป และทรงถือกุญแจที่ควบคุมความตายไว้ เพื่อคริสตชนที่อยู่ในพระองค์จะพบความรอดพ้น คริสตชนต้องฉลองการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เพื่อสะท้อนถึงการที่พระเยซูเจ้ายังทรงพระชนอยู่ตลอดไป เหมือนที่บรรดาคณะสาวกประกาศถึงเหตุการณ์แห่งปาสกาจากประสบการณ์ที่ได้เห็น เพราะหากเราพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เราก็จะสัมผัสได้ถึงการประทับอยู่ และการทรงช่วยของพระเยซูเจ้าในชีวิตเรา ดังนั้นเมื่ออัครสาวกยืนยันว่าพวกเขาได้พบพระเยซูเจ้าที่มาแสดงองค์ต่อพวกเขา เราก็ต้องยืนยันถึงพระองค์ด้วย อาศัยการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อผู้ที่เห็นจะยอมรับได้ว่าเป็นพระเยซูเจ้าจริงๆที่ทรงถูกประหารและพระบิดาเจ้าทรงเรียกให้มีชีวิตใหม่ และทรงกลับมาทำให้เราได้มีชีวิตใหม่ด้วย พระเยซูเจ้าทรงช่วยโทมัสให้ได้เชื่อ เราก็ต้องช่วยคนอื่นด้วยการดำเนินชีวิตเป็นพยาน เพราะการเป็นพยานด้วยชีวิตดังเช่นที่อัครสาวกทำ จะนำผลที่ดีมาให้ทั้งสำหรับตนเองและผู้ที่ได้ฟัง อัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นได้เสมอกับบรรดาผู้มีความเชื่อคริสตชนจึงต้องยืนยันความเชื่อด้วยชีวิต เราทุกคนต้องมีการฟื้นฟูทางจิตใจ มีการเจริญชีวิตที่สะท้อนถึงพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพ และมีการเปลี่ยนแปลงสู่การมีชีวิตใหม่ที่สูงขึ้น วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพได้ประทานพระพรแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดี ขอพระองค์ทรงเป็นพลังชีวิตให้เราได้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลาย ด้วยความมั่นใจในพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับถึงแล้วนั้น หันชีวาหันพระคุณบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด